จับตาศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคดีก้าวไกล เศรษฐาวันนี้ จับตาศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคดีก้าวไกล เศรษฐาวันนี้ขณะที่นายกพรรคก้าวไกลยังนิ่งแยกย้าย ประชุม ลงพื้นที่ส่วนชัยธวัฒน์ สิริกัญญาเข้าสภาตามปกติ วันที่ 12 มิถุนายน 67 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าศาลรัฐธรรมนูญนัดประชุมประจำสัปดาห์ โดยมีเรื่องพิจารณาที่ต้องจับตาคือคดีล้มล้างการปกครองของพรรคก้าวไกล ที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ยื่นคำร้องซึ่งภายในวันนี้ศาลจะเริ่มพิจารณาคดีเป็นวันแรก โดยมีแนวทางว่าอาจจะมีมติเปิดให้มีการไต่สวน ซึ่งจะต้องเรียกบัญชีพยานจากทั้งผู้ร้อง และผู้ถูกร้องเข้ามาชี้แจงหรือหากศาลเห็นว่าคำร้องดังกล่าวมีน้ำหนักเพียงพอวินิจฉัยอาจจะมีมตินัดอ่านคำวินิจฉัยได้ โดยไม่ต้องเปิดไต่สวน นอกจากนี้คาดว่าจะมีการนำคำร้องของ 40 สมาชิกวุฒิสภา สว ยื่นวินิจฉัยคุณสมบัตินายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกรณีแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบาน เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีขึ้นมาพิจารณาด้วยขณะที่บรรยากาศด้านหน้าศาลรัฐธรรมนูญมีบรรดาสื่อมวลชนปักหลักทำข่าวกันตั้งแต่ช่วงเช้าคาดว่าหน้าศาลน่าจะใช้เวลาประชุมเสร็จในช่วงบ่ายวันนี้ 12 มิถุนายน 67 ส่วนบรรยากาศที่พรรคก้าวไกลวันนี้ไม่ได้มีการตั้งวอลรูมมอนิเตอร์ผลการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญแต่อย่างใดสสส่วนใหญ่ยังคงเข้าประชุมกรรมาธิการ กมธ.รวมทั้งนายชัยธวัฒน์ตุลาธน สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลและนางสาวสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่เดินทางมาอาคารรัฐสภาตั้งแต่ช่วงเช้าส่วนสสเขตบางส่วนกลับไปลงพื้นที่ยังเขตของตนเองสปก.ประชุมและติดตามงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือไตรมาสที่ 3 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 สปก.ประชุมและติดตามงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือไตรมาสที่ 3 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 วันที่ 11 มิถุนายน 2567 สปก.ประชุมและติดตามงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือไตรมาสที่ 3 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยมีนายวินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุขเลขาธิการสปก.เป็นประธานเปิดการประชุมพร้อมด้วยรองเลขาธิการสปก.ผู้ตรวจราชการกรรมผู้อำนวยการสำนักกอง ศูนย์ปฏิรูปที่ดินจังหวัดและเจ้าหน้าที่สปก.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมเพื่อพิจารณาผลการดำเนินงานตามนโยบายในเรื่องสปก.ประชุมและติดตามงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือไตรมาสที่ 3 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 การมอบโฉนดเพื่อการเกษตร การตรวจสอบและพิจารณาความผิดเกี่ยวกับผู้ได้รับการจัดที่ดินและผู้ถือครองที่ดินโดยมิชอบในเขตปฏิรูปที่ดินและการเตรียมความพร้อมในการมอบโฉนดเพื่อการเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นำเสนอโดยสำนักจัดการปฏิรูปที่ดินการติดตามผลการดำเนินงานงบลงทุนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 นำเสนอโดยสำนักวิชาการและแผนงาน ผลการใช้จ่าย เบิกจ่ายงบประมาณตามพรบงบประมาณประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 นำเสนอโดยสำนักบริหารกลาง และผลการดำเนินงานและการเบิกจ่ายงบประมาณกองทุนปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 นำเสนอโดยสำนักบริหารกองทุน นอกจากการพิจารณาในข้างต้นที่ประชุมได้ร่วมพิจารณาโรดแมปโฉนดเพื่อการเกษตรปีพุทธศักราช 2568 รวมถึงการเตรียมพร้อมติดตามงานในพื้นที่ จังหวัดอุดรธานีณกรีนโฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นจังหวัดขอนแก่น